สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับตัว Spark นะครับหรือว่าหัวเดียว ISUZU นะครับ ในตัวเครื่อง1,900นะครับระหว่างเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ภายนอกจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างก็ เหมือนกันหมดเลยนะครับล้อกระทะนะครับ นี่นะฮะด้านท้ายนะครับ เวลาลูกค้าออกก็จะมี liner ให้นะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างด้านท้ายนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับแหนบก็จะเป็น6เส้นนะครับ ฝั่งละ6เส้นนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูภายในนะครับ ภายนอกเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ โลโก้ Spark ก็เหมือนกันนะครับสติกเกอร์ตรงด้านนี้นะครับเราไม่สามารถแยกได้นะเกิดลูกค้าติดฟิล์มไปแล้วเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าเป็นเกียร์ธรรมดาออโต้นะครับเดี๋ยวขอแนะนำออโต้ก่อนนะครับ กระจกข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับกระจกข้างเปิดไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มี central lock ให้นะครับแต่ว่ากุญแจเป็นแบบไขนะครับ ลูกค้าออกเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรีโมทให้นะครับเบาะเป็น PVC นะครับ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เกียร์ออโต้จะมี idling stop นะครับแล้วก็การลื่นไถลจะมีให้ปิดตรงด้านนี้นะครับ หน้าจอเป็น touch screen เรียบร้อยนะครับ ฟอนต์เหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยนะครับ Android Auto Apple CarPlay มีให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ เกียร์นะครับมี6 speed นะครับจะมีนะครับ ตัวช่วยลงทางลาดชันให้นะครับส่วนออโต้บนทางลาดชันมีให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ ครับ ในส่วนของภายในนะครับไม่ต้องกลัวเลอะนะฮะเพราะว่าเบาะPVC เรียบร้อยนะครับพื้นด้านล่างนะครับก็เป็นยางนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะเลยก็เช็ดง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับ ให้ดูประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ลูกค้าออกรถไปก็จะมี ผ้ายางรองพื้นให้นะฮะ ครับ เก๊ใส่ของนะครับ ช่องวางแก้วนะครับ ไฟเพดานนะครับไฟประตูนะครับ ช่องใส่แว่นนะครับ เครื่องมือถอดยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับเครื่องประจำรถนะครับ ส่วนแม่แรงจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยนะครับพับเบาะ ก็จะเจอแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับ ใช้ในเมืองเป็นหลักก็แนะนำเป็นออโต้นะครับก็สบายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูภายในตัวเกียร์ธรรมดากันนะครับเวลาเราก็ แจได้เลยนะครับ ต่อมาด้านเกียร์ธรรมดานะครับ ผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เลยนะครับภายนอกเนี่ยไม่ต่างเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือก ตามการใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้คอนโซลกลางนะครับจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะเกียร์ธรรมดาก็จะ ไม่มีเหมือนออโต้นะครับตรงนี้จะตัดออกนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เช็คเกียร์ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ นี่นะครับ ส่วนเบาะอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็น PVC เหมือนกันนะครับ หน้าจอก็
Dept Save Planet และ
touch screen เหมือนกัน
BRB ครับ วง R&B สัญชาติสิงคโปร์นะครับ ฟังแบบเพลินๆดนตรี
เดี๋ยวขออนุญาต ปิดก่อนนะฮะ นี่นะครับ ก็จะอาจจะเสียเปรียบทางด้านคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ นะครับ ไม่ต่างนะครับ ด้านเพดานไฟตรงกลางอะไรเหมือนกันนะครับอันนี้ไฟประตูนะครับกดออกก็ปิดนะครับ อันนี้ส่วนของเกียร์ธรรมดาก็แน่นอนฮะ สมบุกสมบันแน่นอนนะครับใช้เดินทางไกลหรือว่า อะไรพวกนี้นะฮะมันจะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะครับยกเว้นในเมืองนะครับถ้าในเมืองรถติดๆเนี่ยเกียร์ธรรมดาอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ หน้าจอ MMD 2 มิติเหมือนกันนะครับ ภายในก็จะต่างแค่คอนโซลกลางนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ตัวนี้อาจจะไม่มีที่วางของอาจจะลำบากเรานิดนึงนะครับแต่ว่าทางด้านข้างก็จะมีให้นะครับใส่ของนะครับหรือว่าช่องนี้นะครับ วางแก้วนะครับ เลื่อนเก็บวางโทรศัพท์ก็ได้นะครับถ้าเป็นเครื่องเล็กๆนะครับ ช่องใส่เหรียญนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัว เครื่องมือถอดยางอะไหล่นะครับก็แม่แรงเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกจุดเลยนะครับยกเว้น คอนโซล กลางตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าตัวไหนเหมาะกับการใช้งานนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองมองว่าลูกค้าอาจจะยังไม่ค่อย เลือกเกียร์ ออโต้สักเท่าไหร่นะครับอาจจะกลัวเรื่องการ maintenance ต่างๆแล้วก็กำลังเครื่องยนต์นะครับเวลา นะครับบรรทุกหนักมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับจะมีแค่เครื่อง 1,900 เท่านั้นนะครับ 3,000 ไม่มีนะครับ เดี๋ยวแถม 3,000 ให้อีกนิดหนึ่งนะครับ ภายนอกก็เหมือนกันหมดเลย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึง3,000 จะมีโลโก้ ตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่า Spark 3.0 นะฮะ ตัว 1.9 ไม่มีนะครับ ภายในก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับ Spark ทั้ง 3 รุ่นนี้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ